สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานหมวกซานตาคลอสกันค่ะ น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ มีแฟนคลับค่ะ ให้เราพับหมวกของคุณลุงซานต้า เราก็ต้องพับสิคะ เพราะวันนี้เป็นวันคริสต์มาส อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือริบบิ้นสีแดงค่ะ เบอร์ 2 จำนวน 5 เส้น ความยาวอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะ แล้วก็มีฝาขวดน้ำค่ะ สีไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดได้สีขาวก็จะดีมากเลย และนี่ก็คือสำลีเป็นแผ่นนะคะ ริบบิ้นสีขาว เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าค่ะว่าเราจะพับหมวกกันแบบไหน เรามาเริ่มพับหมวกกันเลยดีกว่าค่ะ จะเริ่มจากริบบิ้นที่เราตัดมาไว้นะคะ 5 เส้น เราจะนำมาต่อกันค่ะ แบบนี้นะคะ ใช้เทปใสในการต่อริบบิ้นค่ะ เหมือนเดิมที่เราเคยทำบ่อยๆ นี่นะคะ แปะลงไปเลยค่ะ แล้วก็แปะให้เรียบเนียนด้วยนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่2ค่ะมาแปะต่อกันอีก นี่นะคะ เราก็ได้2เส้นแล้ว ต่อไปค่ะ เราจะนำมาติดกับอีก3เส้นที่เราต่อไว้เรียบร้อย ก็จะได้แผ่นใหญ่แล้วนะคะ ทีนี้ก็นำกรรไกรค่ะ มาตัดข้างๆนะคะ ให้เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ ก็คือการทำหมวกของคุณลุงซานต้าค่ะ ก็ทำคล้ายๆกับต้นคริสต์มาสคลิปที่แล้วค่ะ เราก็หันมาด้านนี้ อย่าลืมนะคะ ให้เราเทียบฝาด้วย เราก็จะพับริบบิ้นมาให้เป็นทรงกรวยค่ะ แล้วก็เอาตรงฝาจุกนี้เทียบด้วยนะคะ ให้สามารถใส่ลงไปได้ แบบนี้เลยค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเอาเทปกาวสองหน้าค่ะ มาแปะตรงมุมนะคะ หรือใครจะเอากาวร้อนก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ได้เทปกาวสองหน้า เราก็จะแปะที่มุมของตัวริบบิ้นนะคะ แล้วทีนี้นะคะเราก็ ม้วนเป็น ทรงกรวยค่ะ ในขณะที่ม้วนก็อย่าลืมเอาตัวฝาค่ะมา เทียบ แบบนี้นะคะ ให้สามารถใส่เข้าไปได้ ทีนี้ก็ทำให้กาวสนิทกับตัวริบบิ้นนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำเอากรรไกรค่ะ มาตัดตรงปลายให้สวยงาม ในขณะที่ตัดปลายก็อย่าลืมนะคะว่า ให้เอา ตัว ฝาค่ะ มาเทียบด้วยไม่อย่างนั้นตัดไปแล้ว มันจะไม่สามารถใส่ได้นะคะ ต้องระวังนิดนึง นี่ค่ะ ของเราก็สามารถใส่ได้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งตัวของหมวกกัน หมวกของ ซานตาคลอสนะคะ เขาก็อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งตรงฝาก่อน ให้เป็นสีขาว ถ้าเกิดใครมีฝาสีขาวจะดีเลยค่ะ ไม่ต้องตกแต่งเลย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงินแบบนี้หรือสีฟ้าอย่างนี้ มันจะโดดกันค่ะ เราก็จะนำเอา ริบบิ้นค่ะ มาแปะ ให้เขาเป็นสีขาวจะได้คล้ายๆกันกับตัวหมวกนะคะ พอทำเสร็จเราก็สามารถใส่เหรียญได้เลยค่ะ จากนั้นเรามาตกแต่งหมวกกันค่ะ ค่อยๆฉีกสำลีออกนะคะ สำลีขอให้เป็นแบบแผ่นอย่างนี้เขาจะได้ ไม่แบบกระจายอะค่ะ ความจริงถ้าเกิด ใช้กรรไกรตัดจะดีกว่านะคะ เพราะ ฉีกแบบนี้มันก็ออกแนวกระจายเหมือนกัน แต่มันไม่หลุดออกจากเส้นของเขานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะ เอามาแปะ รอบๆของหมวกนะคะ เราจะแปะตรงนี้ค่ะ ตรงริมๆค่ะ ค่อยๆแปะนะคะ แปะให้สวยงาม แปะให้รอบเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จัดให้สวยงามค่ะ ทำให้รอบหมวกของเราครอบคลุมไปด้วยสำลีนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะทำตัวจุกข้างบนนะคะ ง่ายมากก็คือปั้นสำลีให้เป็นทรงกลมแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใช้กาวร้อนไปหยอดบนยอดของหมวกนะคะแล้วก็เอาสำลีแปะเข้าไปเลยค่ะ ก็จะได้หมวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดียวก็เอาไปสวมเข้ากับตัวฝาขวดนะคะ ตรงฝานี้เราก็ยิงกาวร้อนเหมือนกันนะคะ เพื่อไม่ให้เขาหลุดออกจากหมวกค่ะ สวมลงไปเลยให้เขาติดให้สนิทนะคะ ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องทำให้สวยนิดนึงนี่ค่ะ หมวกซานตาคลอสแบบง่ายมากๆเลยค่ะ ที่เราทำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีเขย่าได้แล้วก็โยนได้ด้วย นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมวกของคุณลุงซานต้าทำไวมากๆเลยค่ะ แล้วก็น่ารักด้วยค่ะ